อะไร
อ๋ออันนี้เป็น
นี่แผงไฮโล
ไม่ใช่แผงไฮโลครับถ้าจำผิดครับนี่เป็นแผงพัฒนาหมู่บ้านครับ
หมู่บ้านยังไงคุณอธิบายดิเนี่ยแผงไฮโล
อันนี้หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกครับ
ใช่ครับผม
หมู่บ้านหนึ่งมีหกหมู่ครับ
เราจะลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วมครับ
ครับใช่ครับ
แล้วนี่อะไรนี่ต่ำนี่สูงนี่คือ
อ๋ออันนี้เป็นพื้นที่ต่ำฮะอ่ะฝั่งนี้เป็นพื้นที่สูงครับ
ใช่ครับผม
นะฮะตัวหนึ่งสองสามนี่เป็นพื้นที่ต่ำสี่ห้าหกเป็นพื้นที่สูงครับ
อ๋อ
แล้วสิบเอ็ดไฮโลนี่หมู่ใหม่เหรอ
อันนี้เป็นหมู่สิบเอ็ดฮะแต่อันนี้ก็รอพัฒนาอยู่ครับ
เขาที่ลูกบ้านลูกบ้านจะไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ครับนานๆนานๆลูกบ้านจะมาสักทีหนึ่งครับ
ได้
มีหมู่บ้านที่เงียบเหงาอ๋อแล้วเขาจะไปเอางบจากไหนกันมา
อ๋ออันนี้ต้อง
เอ่อพอดีว่าจะมีตัวแทนหมู่บ้านนะแต่ว่า
อ่า
มาด้วยสามท่านเลย
เป็นลูกบ้านด้วยครับ
อ๋อเป็นลูกบ้าน
ครับ นี่ฮะ
อ๋อนี่ตัวแทนเพื่อจะตัดสินว่าจะไปช่วยหมู่ไหนก่อน
อ้าวอยู่พื้นที่ไหนดีฮะ
อาจจะตัดสินแล้วก็ต้องประชุมกันรวมกันฮะ
หนึ่งในสามอะไรอย่างงี้ป่ะหนึ่งในสองอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่แต่เรามีห้องประชุมมาด้วย
โยนไม่โยนไม่โยนประชุม
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ฮะเรามีห้องประชุมฮะ
ไหนห้องประชุม
เป็นเป็นเป็นห้องลับเพราะว่ามันเราจะให้งบประมาณหรือว่าการอภิปรายเนี่ยรั่วไหลไม่ได้
อ่าไหนเดี๋ยวดูห้องลับ
อ่านี่ครับ ห้องประชุมฮะ
ห้องประชุม
แล้วเขาจะประชุมกันยังไง
อ้าว
ส่วนใหญ่จะประชุมกันสามท่านจะไม่ค่อยให้ใครเข้าไป
เขาจะเริ่มเอาสมมติจะตั้งจากหมู่สี่ก่อนนะหมู่สี่นี่จะเป็นพื้นที่ใหญ่
เขาเขาไปรวมตัวกันนั่น
อ่าไปรวมตัว
เชิญท่านทั้งสามนะกล่าวการประชุมสักนิดฮะ
เฮ้ย
แหม
เออสวัสดิ์ผมว่ามันน่าจะมาช่วยพื้นที่ต่ำก่อนนะเพราะพื้นที่ต่ำเนี่ยถ้าน้ำท่วมปุ๊บเนี่ยมันจะท่วมเลยมันไม่ละ
ไหนๆท่านก็เป็นของราชการแล้วผมอยากให้ท่านอะลงงบราชการช่วยพวกเราได้ไหมครับ
เดี๋ยวให้จ่าเป้าตัดสินใจเอง
ภาพนี้ผมเคยเห็นที่ไหนเป็นทุกงานผมเห็นจ่าตลอดเลย
จะเอาต่ำหมดเลยใช่ไหม
ไปช่วยเพราะว่า
พื้นที่ต่ำ
ประชาชนน้อยที่นี่ลูกบ้านน้อย
เอ่อผมว่าผมไม่เห็นด้วยเอาเอางี้แล้วกันฮะอันนี้
โต๊ดครับ
อ๋ออันนี้โต๊ดนะฮะ
อ๋อประชุมประชุม
ขอเอาพื้นที่
ทำไม
แบ่ง
นี้แล้วกันแบ่ง
มาเยียวยาเนาะ
มาเยียวยานะฮะ
เออเยียวยาหน่อย
เอาผมเอามากักอ่ะ
ไอ้รู้มาก
เออเอาเอาโน้ต ไปกัก
ครับผม
โดนก็ต้องจ่ายให้ลูกบ้านนะ
ต้องจ่ายครับต้องจ่ายครับอ่า
จ๋าเอาจ่าไปทำการหยิบทำไมอ่ะ เอามาช่วย
อุ้ยถ้าท่านเรากลับไปอย่างนี้ผมเริ่มมีอุ้ยอย่างนี้ผมเริ่ม
ไม่จะยักทำไมเมื่อกี้มึงก็แทงอันนี้
คือเปลี่ยนนะฮะ
อ๋ออ๋อ
ช่วยมือหนึ่งอย่างเดียวเลย
ผมสงสารที่ราบสูงอ่ะผมมาอยู่ตรงนี้แล้วกัน ทั้งหมด
อืม
คืนอีกเที่ยวมั้ยหลายเที่ยวอุ้ย
โอ้ตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนะเมื่อกี้เมื่อกี้ผมมีทุนกักแล้ว
โอ้จับไปสองพี่ไปกี่รอบอ่ะ
อ่ะผมขอเอาไปลงนี่อ่า อ่า
อ่ะลองเปิดที่ว่างบประมาณจะไปตกที่ไหน
อืม
ใครลากโต๊ะ
โอ
อุ้ย้เชดโดสับอุ้ย
ย ไม่ได้ฮะไม่โดน
มุดเมื่อกี้เมื่อกี้ลงในนี้แล้วไปย้ายทำไม
ที่ตรงนี้ใช่ย้ายไง
ย้ายทำไมอ่ะ
เอออ้าว
โอเคนะผมขอเก็บงบประมาณครับ
เนี่ย
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณท่านด้วยนะครับขอบคุณมากขอบคุณ